ครับผมก็ครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับผมอายุเกือบเท่าผมเลยเอ้ยมากกว่าผมด้วยสิผมต้องบอกว่าผมมาเกือบเท่าวสันต์เลยนะครับผม
เออ อ๋อเป็นพี่ไปแล้วเหรอว่าจะเป็นพี่
เอามาวสันต์เป็นพี่ครับเป็นพี่ผมปีหนึ่ง
เออ เออ
ครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมก็ขอให้ปังๆยิ่งๆขึ้นอุ้ยปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ขอให้อยู่คู่คนไทยอย่างนี้เป็นนานๆครับ
เอออ่ะล่าสุดอุ้ย ไปไปเตะบอลกับพี่แจ๊คเป็นไงบ้าง
อ๋อ ใช่ครับก็สนุกดีครับผมเพราะว่าวันนั้นเราก็มีโอกาสได้รับเชิญไปครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าคิดว่าไม่น่าหาที่ไหนได้แล้ว
เออ เออเป็นไงเขา ลีลาการเตะฟุตบอลพี่แจ๊คเป็นไงบ้าง
โอ้เตะเตะได้นะพี่แจ็คเตะเป็นนะครับผม
อยู่ที่ อยู่ทีมอยู่ทีมเดียวกันปะ
ทีมเดียวกันครับผมแต่ว่าแพ้ครับ
อ๋อ
<laughs> แต่ก็สนุกดีครับผมว่าเราก็มาเตะขำๆแบบเพื่อสุขภาพกันอยู่แล้ว
เออ
พี่แกก็แบบ nice มากดีมาก
พี่แกพี่แกไรสมาก
ใช่ครับ
แล้วแล้วเหมือนกราฟเป็นคนที่แจ็คสัน follow
อ๋อใช่ครับ
อินสตาแกรมด้วย
ใช่ครับไม่คิดเหมือนกันว่าแบบพี่เขาจะมานั่ง
เป็นไงบ้าง
follow Instagram อะไรกันอย่างเงี้ยครับก็
เออ
ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็นอีกหนึ่ง moment ที่แบบประทับใจมากๆเลยครับ
จริงๆโม moment หลังเตะบอลมีการนั่งพูดคุยอะไรกันบ้างคะกับพี่แจ๊ค
อ๋อก็มีครับผมก็มีปาร์ตี้สังสรรค์กันนิดหน่อยครับผมก็มีคุยเรื่องงานเรื่องอะไรพวกนี้แหละครับแบบว่าเออก็อยากให้ช่วยสนับสนุนกันอะไรแบบนั้นครับ
เออให้มีนัดจะนัดพี่แจ็คไปเที่ยวไหนเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> รอรอให้พี่ให้พี่แกว่างกันดีกว่าครับ
ซี ซีกันแล้วนี่
คุยแล้ว คุยกันแล้ว
ก็คุยได้ครับคุยได้แต่แกน่ารักมากน่ารักจริงๆคือแบบหน้ากล้องแกเป็นไงหลังกล้องก็คือแบบนั้นเลย
เออ ใช่ไหมล่ะ ได้ชวนได้ชวนแกคุยไหม
nice มาก ชวนครับผมแกก็จะแบบถามว่าเอ๊ะที่ไทยเขาเล่นเกมเกมกันยังไงอะไรบ้างก็ชวนแกคุยชวนแกเล่นนั่นแหละครับ
เออเออ เกมหมายถึงเกม
เก็บเก็บ
เกมใน เวลาปาร์ตี้
อ๋
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
อ
ผม
แล้วเราสอนเขาเปล่า
ก็ก็สอนแกไปก็สอนไปแล้วครับ
สอนอะไรไปเนี่ย
สอนสอน พี่แจ๊คเขาเล่นเกมจริงจังมากเลยนะ
ใช่จริงจังมากแล้วแบบเหมือนกับว่าถ้าถ้าสมมติใครหลุดนิดนึงคือแบบแกแกเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่
เออ
เออ
สนุกสนุกสนุกมาก
มีนัดแนะกันไหมคะแบบถ้ามาครั้งหน้าหรืออะไรอย่างงี้
มีครับก็มีคุยคุยกันมาว่าแบบเออถ้ารอบหน้ามีโอกาสว่างก็จะแบบมานัดเจอกันปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่หลายคนอิจฉาไงแบบ
ครับ
เป็นซีเป็นซีคนใหม่พี่แจ็คไปแล้ว
ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นเลยครับเป็นเป็นน้องชายแล้วกันครับผมน้องชาย
อ๋อ แล้วเราดูแลพี่เขาดีไหม ตลอดตลอดที่อยู่ด้วยกันกี่ชั่วโมงเนี่ย
ก็คิด คิดว่าดีนะครับ
เออ
คิดว่าดีนะครับเราก็พยายามแบบชวนชวนพี่เขาคุยแต่ว่าพี่เขาเป็นคนคุยเก่งอยู่แล้วครับก็คือแบบบางคนที่แบบอาจจะไม่ต้องชวนคุยด้วยพี่เขาชวนคุยเอง
เออ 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 หรือเราโดนพี่พี่แจ็คแกล้ง
ก็มีนิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ก็เป็นเป็นแบบ
เออ
feel แบบสนุกสนานไปครับ
เอออยากรู้เลยหลายคนอยากรู้ไงว่าเอ้ยผู้ชาย เด็กผู้ชายอยู่ด้วยกันเขาแบบคุย คุยอะไรกัน
คุยเรื่องอะไรกัน
อ่าก็
น่าจะแบบสนุกสนานขนาดไหน
นั่นแหละครับ <laughs> ก็คุยเรื่องกีฬาบ้างคุยเรื่องฟุตบอลอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็คุยเรื่องงานบ้างครับ
เออ เป็นคอเดียวกันเลยป่ะแบบ
ก็คุยได้นะครับผมคุยได้แต่ว่าคือแจ็คเขาอาจจะเซียนเรื่องบาสน่าน่าน่าจะเซียนเรื่องบาสมากกว่า
ฟุตบอล เออเพราะเราเราสายบอลอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับผม
เออ ดีใจ
ดีใจครับดีใจมากและสนุกมากด้วยครับ
ไม่แล้วแล้วภาพ แต่หลายคนแซวไงภาพที่ขับลงอะ หน้าแดง
อ๋อ
อ๋อ
มันร้อนเหรอ
อันนั้นน่า
ไฟไฟตกหรือเปล่า
มันมันเป็นสภาพหลังจากเราเริ่ม
เตะบอลเหรอ
เตะบอล
เริ่มปาร์ตี้ไปได้สัก
<laughs>
สักประมาณสองถึงสามชั่วโมง
มีมีคนเขามาแซวรูปนั้นเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่เห็นเห็นอยู่ครับมีคนเข้ามาแซวว่าแบบเขินพี่แจ็คเหรออะไร
เออ เออหน้าแดง
เออ
หน้าแดง
หน้าแดงมาก
ไม่ได้เขินครับแต่ว่า นั่นแหละครับ
จริงๆก่อนลงเราสังเกตไหมคะว่าหน้าเราแดงแบบแดงมาก
เลือก สังเกตครับผมสังเกตสังเกตแต่ว่าเราก็ถ้าไม่ลงรูปนี้ก็ไม่มีรูปลงแล้วครับ
<laughs>
นะครับเราเป็นคนเลือกเลือกสูบฉีดดี
รู้สึกจะดี
ๆเลือดสูบฉีดดี
ครับผม
เออแต่มันน่ารัก
ใช่ครับ
เออ feel feel เขิน
แบบเป็น two-tone แล้วแดงกับขาวอะไรครับ
เออเอออ่ะแต่ตอนนี้เรางานของเราก็แบบ กำลังกำลังถ่ายทำ
ตอนนี้ถ่ายจบแล้วครับผมก็น่าจะรอต้นปีตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่ครับผมก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับผมก็น่าจะใกล้ได้รับชมกันแล้ว
อืม โปรโปรเจกต์ใหญ่ของเราใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผมดวงใจเทวพรหมครับฝากด้วยครับ
ตื่นเต้นไหมล่ะ
ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราเป็นเรื่องแรกด้วยแล้ว ด้วยความที่แบบเอ่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยก็ผ่านมาประมาณสิบปีประมาณสิบปีได้และปีนั้นเนี่ยคือแบบเป็นปีที่แบบดังมากๆของสุภาพบุรุษจุฑาเทพเราก็เลยรู้สึกว่า เออถ้าเกิดสมมติดวงใจเทวพรหมมันมันทำออกมาดีตั้งแต่ตอนแรกเนี้ยครับผมมันก็จะส่งผลดีต่อตอนที่สองสามสี่ห้าต่อ
เออ
ไม่คนอยาก
ต่อไปครับผม
กดดันไหมล่ะ
ก็นิดนึงครับ
ไม่เพราะว่าทุกอย่างมันใกล้จะออกมาแล้วอ่ะ
ใช่ใช่กดดันด้วยครับผมเราก็ตื่นเต้นแต่คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีครับผมเพราะว่าเราทุกคนก็คือแบบเต็มที่กันอยู่แล้ว
อ่ะล่าสุดมีเพลงด้วยค่ะนะเพลง เพลง
เพลง
เพลงเพลง
เพลงเพลง
กับพี่ก๊อฟเหรอครับ
ใช่ค่ะเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยแล้ว
อ๋อกับญี่ปุ่น
ปล่อยโปรโมทออกมา
อ๋อหมายถึงเพลงกับญี่ปุ่นใช่ไหมครับผมก็เป็นเพลงที่ผมได้มีโอกาสทำกับเอ่อ
ใช่ใช่
Ballistik Boyz ครับผมเป็นบอยแบนด์วงหนึ่งในญี่ปุ่นซึ่งแบบพี่ๆแฟนคลับของ Ballistik ก็คือเยอะมากก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้ร่วมงานกันครับ
กับโปรเจกต์นี้มันเป็นยังไงคะกับเพลงเราต้องร้องเป็นภาษาอังกฤษ
ร้องไทยครับแรปไทยเลยครับผม
อ๋อแบบแบบไทยเลย
แรปไทยเลยครับผมเราก็เหมือนมีโอกาสได้ไปร่วม featuring กับทาง Ballistik Boyz ครับผมนั่นแหละครับ
เพลงนี้มันพิเศษยังไงคะ
อะไรนะครับ
สำหรับเพลงนี้มันพิเศษยังไงคะ
ก็พิเศษที่ ที่ที่เพื่อนๆเขาเป็นคนญี่ปุ่นมา <laughs> เราได้ได้ร่วมกับศิลปินต่างชาตินี่ก็พิเศษแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับผม
จริงๆพอตอนร่วมงานกันเราตกใจไหมคะเอ้ยทำไมเราถึงแบบเออได้ไปร่วมงานกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกกลัวครับ
กลัว
ตอนแรกกลัวกลัวคุยกันไม่รู้เรื่องครับผมเพราะว่าด้วยความที่แบบทั้งวงเขาก็มีอยู่ประมาณเจ็ดคนแล้วเราแบบเป็นเด็กผู้ชายไทยคนเดียวที่ไปอยู่ในดงนั้นเราก็จะแบบ
เราไม่รู้จักใครด้วยเพิ่งเพิ่งรู้จัก
เราก็จะทำตัวไม่ค่อยถูกใช่ครับเราก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าพอได้เจอจริงๆก็คือทุกคน nice มากแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ
คาดหวังไหมคะเพิ่งปล่อยเลยคาดหวังกับซิงเกิลนี้แค่ไหน
คาดหวังแค่ไหน ก็เอ่อ ระดับหนึ่งแล้วกันคาดหวังในระดับหนึ่งก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปฟังกันดูลองไปเสพกันดูครับผมก็น่าจะสนุกแล้วก็น่าจะถูกใจทุกคนครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเขาต้องร้องเพลงแล้ว
โอเค
ทำหน้าก่อนไหมทำหน้าก่อนไหม
ทำทำหน้าก่อน
ทำ